ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง พี่ต่ายก็จะมีปล่อยรถให้ เอฟ ซี ทั้งหมด สอง คัน อยู่ชำนิ หนึ่ง คันนะครับ อยู่อำเภอคูเมือง หนึ่ง คัน จะเป็นหนอกของน้องขจรศักดิ์นะครับ กับน้องณัฐนนท์นั่นเอง ส่วนจะเป็นรุ่นไหนกันบ้าง เมื่อวานพี่ต่ายถ่ายให้ดู หนึ่ง รุ่นแล้ว ก็ไปดูอีก หนึ่ง รุ่นที่เหลือในวันนี้จะเป็นรุ่นไหน รับรองว่าถูกใจแน่นอน ไปไปดูกัน เชิญครับ ครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็จะเป็นคันนี้ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะถูกอัพลงทั้งช่อง Isuzu by ต่าย แล้วก็ทางแฟนเพจของต่ายขาย Isuzu นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สะดวกติดตามทางช่องทางไหนนะครับ ก็ไปดูได้เลย แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวนี้รู้จักขอด้วย <laughs> ทีนี้เรามาดูกัน คันนี้จะเป็นของน้องณัฐนนท์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอคูเมืองก็ต้องบอกว่า เฮ้ย เรามองอย่างนี้นะครับ โอ้ย รถมันสวยมากๆเลยนะนี่ นะครับ โอ้ หล่อมากๆ หล่อมากๆ โดยรุ่นที่น้องณัฐนนท์เลือกใช้นะครับ เอามาแต่งซิ่งแบบนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S นั่นเอง ซึ่ง ในรุ่นของตัว S ใช่ไหมครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็เกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดา ราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาท เฮ้ย หกแสนห้าพัน บาท ไม่แพง ไม่แพง แล้วมาแต่งอูแต่งสวยอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่า เฮ้ย คันนี้เขาแต่งเขาทำอะไรกันมาบ้างนะครับ แล้วที่สำคัญ เฮ้ย ยินดีด้วย ได้ป้ายแดงมาแล้วนะครับ มันก็ต้องได้แหละ เพราะมันไม่มีรถเข้ามานะครับ เขาก็จดทะเบียน เอาทะเบียนมาคืนมาละ เออ มันก็ต้องได้นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวเกรด หนึ่งจุดเก้า เกรด S คันนี้นะครับ เขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าสองชั้นสีเทานะนี่ จะเป็นสีเทา สีเทาจะเทาออกด้านนะครับ แต่ว่าสวยงามมากๆ ซึ่ง รถรุ่นอื่นที่ไม่มีกระจังหน้าแบบนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะ โลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับ แล้วก็สีตามตัวรถเขาก็จะเป็นสีขาวนั่นเอง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ไฟหน้านะครับที่ถูกนำมาใช้ในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ข้อดีของการใช้ไฟหน้าแบบนี้นอกจากมีความสวยงามแล้วนะครับยังให้แสงที่เป็นบริเวณกว้างทำให้เรามองรอบๆได้ดีขึ้น ไฟเลี้ยวจะถูกย้ายมาไว้อยู่ด้านล่างนะ แล้วก็รุ่น S ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ว่าเขาจะมีตัวเบ้านะครับ เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้ จับคู่กับเจ้าป้ายแดง หนึ่งแปดเก้าสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยมากๆเลยทีเดียว นี่สุดยอดนะครับ สวยโอ้พี่ต่ายเห็นโอ้มาจอดเงี้ยโอ้โห อยากรีบถ่ายรูปก่อนนะครับ ก่อนที่แสงจะไม่ให้ คันนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัวเกรด S คันนี้จะมาพร้อมกับ ระบบเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งนั่นเอง โดยคันนี้เขาทำอะไรมาบ้างพี่ต่าย โดยปกติแล้วนะครับ เจ้าตัวล้อเดิมของเขาจะเป็นกระทะขนาด สิบห้า นิ้ว แต่ว่ามีการเปลี่ยนเออเปลี่ยนเป็นแม็กซิ่งนะครับ แล้วก็ใส่ชุดให้ดำทั้งชุดให้มันเข้ากันมากๆนะ อยากรู้เหมือนกันว่าลูกค้าไปดูมาจากไหน ทำไมรู้จักสั่งให้ทำจัง เออ นะครับ การจัดทรงก็จะจัดทรงฝั่งนี้นะครับ ขออนุญาตชี้แล้วกัน ด้านหน้าจะใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงมา สอง นิ้ว ด้านหลังนะครับ จะเปลี่ยนเจ้าตัวตรงเตงใหม่นะครับ โหลดลงมา สาม นิ้วนั่นเอง ทีนี้เราไปดูใกล้ๆกันบ้างนะ นี่แม็กก็ต้องบอกว่า โอ้โห มันเป็นตัวท็อปสุดตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว แม็ก เอ็น ห้า นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับเจ้ายางคาสุโตะไหมเออคาซุโน่ <laughs> อันนี้ลูกค้าเป็นคนสั่งนะ เราก็เฮ้ยทำไมไม่คุ้นชื่อเลย แต่พอมาเห็นเจ้าตัวยางนี้จริงๆ เฮ้ยมันสวยว่ะเฮ้ยมันสวย มันมีตัวหนังสือสีขาวด้วย เออ นะครับ เบอร์ยางที่ใช้ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด นั่นเองนะครับ นี่ สวยมากๆนะครับ โอ้โห โอ้แล้วลายยางมันเป็นยางอย่างเงี้ย อืม ได้เลยได้เลยนะครับนี่ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากแต่งแบบนี้นะครับ ก็ดูไปบอกร้านยางได้เลย หรือว่าบอกโชว์รูมที่เราจะออกรถเอาแบบนี้ เดี๋ยวเขาจัดการให้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Space Cab ก็อยู่ตรงนี้นี่ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ในรุ่นตัว S พับได้เลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเราก็สามารถยกได้ง่ายๆเลย ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันมันตอดนะเนี่ยมันตอดนะเนี่ย <laughs> แล้วก็เจ้าตัวมือจับนะครับเมื่อวานน้องณัฐนนท์มาดูรถเฮ้ยพี่ต่ายทำไมบางคันมันเป็นสีดำก็ใช่ไง เพราะว่าเดิมๆของมันอาจจะเป็นสีดำแต่นี้พี่ต่ายอยากให้มันดูหรูหรามากๆนะครับ ให้เข้ากับตัวชุดแต่งที่เราแต่งไป เราก็ปิดเจ้าตัวโครเมียมทับซะ คันนี้เดี๋ยวน้องเขาจะไปติดฟิล์มเองนะ อยากได้ฟิล์มใสๆเขียวๆอะไรไม่รู้ โอ้หาไม่ได้ไปติดเองเถอะ <laughs> มีการเกี่ยงลูกค้าเลย <laughs> ครับแล้วทีนี้อันนี้ก็จะเป็นยางหลังไอตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่ายังไง ข้างหน้ามันใส่สตัดปรับเกลียวใช่ไหมโหลดลงสองนิ้ว แล้วก็ไอตัวด้านหลังนี่ก็จะใส่กล่องโหลด แล้วก็เปลี่ยนตรงเตงนะครับ ตัวนี้ไม่มีการดัดนงดัดแหนบนะครับสี่นิ้วก็โหลดได้เลยนี่ นี่ยางเบอร์หลังนะครับก็จะเป็นสอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปดนั่นเอง หน้านะครับหน้าแม็กก็ด้านหน้าจะกว้าง เก้าจุดห้า ด้านหลังก็จะกว้าง สิบจุดห้า นะ เอฟ ซี ถามว่าทำไมมัน ใช้ ยางมันต้องคนละขนาดหน้าหลังอะไรเงี้ยเพราะหน้าหน้าแม็กมันกว้างไม่เท่ากัน ถามว่าทำไมมันถึงโอ้โหมันสวยมากๆเลยสุดยอดครับนี่ถ่ายให้ดูใกล้ๆบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันทำมาไม่เท่ากันพี่ต่ายก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มันยื่นไหมนี่ โอ้ตามประเพณีเลยนี่ครับกำลังได้ครับกำลังได้ <laughs> กำลังสวยนะครับยื่นขนาดนี้ เออ อ่ะทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายก็ต้องบอกว่าเอ้ยเจ้าตัวเกรด S นะครับเขาไม่มีกันชนท้ายมาให้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแต่งซิ่งนะครับมันก็จะเข้ากันแบบนี้เลยมันโชว์เปลือยโชว์เปลือยท้ายนะครับไฟ ท้ายก็จะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าเป็นหลอดไฮโดรเจนนั่นแหละแล้วก็ทีนี้มือจับนะครับปกติมันจะเป็นสีดำแต่ว่าเราจัดโครเมียมเข้าไปก็ต้องถือว่าหรูหราเลยทีเดียวโอ้โหสติกเกอร์หัวล้านเนี่ยไม่อยู่ไกลๆนู่นน่ะสติกเกอร์มหามงคลนะครับมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยเออ ไอไอตัวเจ้าของสติกเกอร์นี่ <laughs> รวยหรือยังยัง <laughs> เอฟ ซี ถามว่าพี่ต่ายทำไมไม่เอารถใหม่สักทีอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนนานๆแล้วนะครับรออย่างเดียวรอเงินเออ อันนี้ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันสวยงามมากๆ โอ้สายซิ่งสายซิ่ง โอ้สุดยอดเลยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างสักเล็กน้อยไป อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารของเจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยคันนี้ก็จะเป็นเขาจะเป็น Space Cab เนาะก็บานแคปสามารถเปิดได้กว้างถึงเก้าสิบองศาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้พี่ต่ายจัดการนะครับพวกเบาะแคปเบาะอะไรเนี่ยจัดการติดตั้งให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานได้เลย ยางรองพื้นมีให้นะครับก็จะเป็นแบบเข้ารูปแล้วก็เจ้าตัวเกรด S เขาไม่มีที่ชาร์จแบตแต่จะมีกล่องเก็บของมาให้นะ สวยมากๆนะครับโดยเบาะของผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่เขาก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับอันนี้นอกจากตัวเบาะเนี่ยมันมีความสปอร์ตแล้วนะครับก็ยังเวลาที่เราจอดตากแดดเนาะมันไม่ร้อนด้วยเพราะมันเป็นเบาะผ้านั่นเองการทำความสะอาดนะครับก็ง่ายได้ไม่ยากเหมือนที่เราคิดนะครับเครื่องดูดฝุ่นดูดเอาเลยอืม ง่ายๆก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้บริเวณคอนโซลก็จะเป็นแบบนี้เจ้าตัวเกรด S คันนี้นะครับระบบความบันเทิงที่ให้มากับตัวรถเนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี แบบ เอ็ม พี สาม นะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็มี ยู เอส บี มาให้แอร์นะครับก็ออกแบบให้มีเขาเรียกว่าไงความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเกียร์รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็เขาเรียกว่าขับได้สนุกมากๆเลยทีเดียวในส่วนของเจ้ากุญแจนะครับนี่ก็จะเป็นกุญแจลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของอีกคันหนึ่งนะจะเป็นของเจ้าตัวรถคอก นี่ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้นะครับออกแบบให้มีความสปอร์ตแล้วก็มีความกระชับมากๆนั่นเองและที่สำคัญที่พี่ต่ายชอบมากๆนะครับมันเป็นเกรดเริ่มต้นก็จริงแต่ว่าอุปกรณ์ที่ให้มาถือว่าครบมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะครับอ่าเขาเรียกว่า กระจกไฟฟ้ามีมาให้หมดแล้วแล้วก็มี central lock มาให้กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกันถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวทีนี้เราไปดูเจ้าตัวเครื่องยนต์กัน ก็เครื่องยนต์นะครับที่เอามาใช้ในเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง แล้วก็แรงบิดนะครับจะมีมากถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ที่กว้างมากๆตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง ก็จะเรียกว่าเราไม่ต้องประคองรอบก็ได้แรงบิดเต็มๆแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ในเจเนเรชันที่สองแล้วนะครับ มีการพัฒนาให้มีความประหยัดน้ำมัน แข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานตามแบบฉบับของ อีซูซุ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวนี่ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ โอ้โห แล้วมาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันนะ ลูกนี้ลูกใหญ่มากๆ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง โอ้เหยียบปุ๊บนี่ตอบสนองได้ดีมากๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี่เหยียบปุ๊บมาปั๊บ เหยียบปุ๊บมาปั๊บ นี่ ต้องมาลองนะครับ ต้องซื้อไปลอง เออ การรับประกันเครื่องยนต์ก็จะรับประกันอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือ สาม ปีนะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อย่าลืมนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วที่สำคัญ อ่า พี่ต่ายฝากเพจของพี่ต่ายด้วยนะครับ ทางต่ายขายอีซูซุก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีการอัพวิดีโอให้แฟนเพจได้ดูกันเนาะ เห็นเขามีก็อยากมีบ้างเรื่องของเรื่องอะ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายรูปรถคันนี้ไว้ให้ลูกค้าแล้วจะได้ส่งให้น้องณัฐนนท์เนาะก็เดี๋ยวขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ